โอเค ทุกคนเราก็มาแคนนะ วันนี้เราก็มาเล่นแมปกับน้องนะ ตอนนี้ก็คือน้องกูอยู่ไหนใส่ไม่รู้นะ คือกูเอาจริงๆนะ กูจะมาทำภารกิจแกล้งน้องให้ได้เลยนะ แต่น้องกูไปคู่ใครบางคนไม่รู้ละ มึงกดออกเป็นปะเนี่ย แค่กดร้านค้า เอ้ย ไม่ใช่ร้านค้าดิ ลืมละ อะไรวะ กูลืมหมดละ เออ ออกเข้าใหม่ เออ เอาออกเข้าใหม่ เอายืนรอไป 10 ชั่วโมง เอา โน กูไม่ยอม กูไม่แคร์ มา วันนี้เราผัดภารกิจแกล้งน้องนะ แค่น้องตายกูตบเลย <laughs> เดี๋ยวโดนเลยนะ เดี๋ยวเหลียวเลย เดี๋ยวนะ ตัวแสบเนี่ย <laughs> ใช่ มันตัวแสบ เอา ถอดสายชาร์จเถอะ แหลก เมื่อคุณพาน้องคุณเล่นเกมไม่เป็น ก็เป็นแบบนี้ อีน้องบ้า <laughs> กูปกติกูเรียกมันอย่างนี้แหละ <laughs> ก็คืออย่าไปเผลอบอกน้องนะ ถ้าน้องผมเปิดเจอนี่ก็คือ ไอเวน อีน้องบ้า ตายแบบนี้เลย เออ เอา แหลกละ อ่ะ หายละ <sighs> ไม่มีใครต้องการฉันเลย มันก็จริงแหละ อีบ้า น้องอย่าเดินฝั่งฉันนะ เดี๋ยวโตเลย ตบอย่างเดียว ใช่ทุกคน คือใครมีน้องประเภทนี้ปะ ก็คือกูมีนะ เนี่ย น้องประเภทนี้เนี่ย นั่นน่ะ <laughs> ก็แอบตลกอยู่ ก็แอบตลกอยู่ เหยียบ มึงจะเล่ร่อนอีกแล้วนะ เอา เดินผ่านไปได้ไงเนี่ย เอา เป็นพี่ต้องเสียสละน้องสิ ไม่ใช่พี่น้องเสียสละพี่ โคตรตลก อย่าร่วงนะ ร่วงอย่าโดนตบ มาเป็นสิบสิบนาทีเลย โอ้ยน้องก็ โอ้โห ฉันจะปวดหัวอีน้องบ้า อย่าตายนะ ตายโดนตบ <laughs> น้องบอกว่า ไอ้พี่ น้องบอกว่าพี่อะแกล้งหนูอีกแก <laughs> มา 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 เอาดีๆแล้วน้อง น้องบอกว่า อีพี่เหี้ยนี่ <laughs> แค่เปิดไมค์พูดแล้วเล่นไปด้วยดิ <laughs> เอา เอา เหยียบหัวเลย เอา <laughs> กระโดดตบ เอาไปทำเป็นคอนเทนต์ พอกูตายปุ๊บ กดยกเลิกเลย โอ้โห ไอ้น้องควาย น้องควายมากอีเหี้ย อีเหี้ยขอทิ้งไว้เลยเอา ไปเปลี่ยน map เลยเอามึงเปลี่ยน map เลยเอาเปลี่ยน map เลยเอา รอคนอื่นจนกว่าขอทีมแล้วกัน รอ10 นาที อะไร จะเร่ร่อนไปไหนฮะ เอา จะเข้าเดี๋ยวกูเป็นน้ำเงินเองเว้ย ลีลาจึงได้โว้ ลีลาเหมือนเพื่อนกูเลย ตลกมากเห็นไหมชวน <laughs> เห็นไหมน้องตัวเองหัวร้อนเลยเห็นไหมเนี่ย น้องจะหัวร้อนเหมือนกูแล้ว รอดได้ไงอะ คือเราเล่น Roblox มากี่ปีไม่รู้ละ จำได้น่าจะ1 ปีอะ ใครมีน้องประเภทนี้ปะเนี่ย เอาไม่ตุยด้วยเอา เหยียบหัว เหยียบ น้องกูขาเตี้ยกว่ากูอีก กูต่างหากเถอะ เออ ชิบเอาเว้ย เอาได้แล้วเย่ เดี๋ยวจะบอกว่าพี่เร็วๆ เราห้ามล่วงเราห้ามล่วงแค่ล่วงจะผิดหวังน้องเพราะเราอายมาก <laughs> แมว เดี๋ยวกูปีนเองน้องเดี๋ยวพี่ปีนเอง สมน้ำหน้าไม่มีเขาเอาเจ็บแทนแล้วเขาเอาอะไรล่ะเพลงลืมกูลืมหมดละ เอาวันนี้อย่าพี่ยืนเอา โดยถึงนะไอเด็กเวร <laughs> ตลกมากอะ